พืชโตเร็วทันใจ ทำให้ข้าวแตกกาบแตกกอใหญ่ และให้ผลผลิตมากซุปเปอร์สปีดดี 4x4 คือสุดยอดสารกระทุ้งรวงทำให้ข้าวออกรวงง่าย ช่วยให้รวงโตเมล็ดเต่งเมล็ดใส เมล็ดสวยสีสวยเมล็ดแกร่ง เมล็ดอ้วนและแน่น น้ำหนักดีมีราคาสูง วิธีการใช้และอัตราส่วนผสมให้อ่านรายละเอียดที่ข้างกล่อง
ปี 2020 โลกหมุนไวทุกอย่างพัฒนาแบบก้าวกระโดด ปี 2020 วงการเกษตรเมืองไทยก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีการผลิตและงานวิจัย บริษัทเกษตรผ่าโลกเคมีคอลจำกัดก้าวทันโลกเพื่อเกษตรกรไทยด้วยโอเคแคลธาตุอาหารสำหรับพืชทั้งนาข้าวพืชไร่พืชสวน สร้างแป้งอย่างอัศจรรย์สร้างน้ำนมเพิ่มน้ำหนักแบบเต็มประสิทธิภาพ ต้นใหญ่ต้นแข็งใบหนาใบใหญ่เห็นได้ชัด และเพิ่มสีสันรสชาติให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรอย่างน่าทึ่งไม่ลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรกับโอเคแคลที่ร้านค้าผลิตภัณฑ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน หรือโทร 055 211 555